นะพระองค์ที่จะมีโอกาสแบ่งปันพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้ทุกถ้อยคำนี้มาจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดนำใจของเราให้มีความเข้าใจในพระวจนะเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้เราจึงขอน้อมใจลงรับพระคำของพระองค์ร่วมกันในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องที่รักข้าพเจ้าจะมีโอกาสแบ่งปันฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงข้อที่เก้าบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทนเรื่องความปรารถนาทุกอย่างของท่านต่อ ทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองความคิดจิตใจของท่าน ไว้ในพระเยซูคริสต์ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้จงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณคือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญดูจงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้วและพระเจ้าแห่งสันติสุขจะสถิตกับท่านพี่น้องรักข้าพเจ้าจะมีโอกาสแบ่งปันพี่น้องในเรื่องของพระเจ้าสอนให้เราคิดบวกนะคะในหัวข้อพระเจ้าทรงสอนให้เราคิดบวก พี่น้องรัก เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งแห่งความคิดบวกนะพระองค์ ไม่มีลบนะในพระเจ้าไม่มีสิ่งใดเป็นด้านลบ พี่น้อง ถ้าพี่น้องไปเปิดอ่านพระธรรมปฐมกาลจะเห็นว่าตั้งแต่หน้าแรกการสร้างโลกพระองค์ไม่ได้สร้างเสร็จบอกว่าโอ้อันนี้เอาสร้างแค่พอดีแค่พอไปแค่พอไปได้นะแต่พระองค์จะบอกว่าอ่าดีนักนะสร้างสิ่งใดขึ้นมาแล้วแบบอันเนี้ยดีนักนะคะอ่าใช่ไหมคะนะพระเจ้าเป็นพระเจ้าไม่มีลบเลยนะคะมีแต่บวกเมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่มคิดลบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าลบของเราตัวเราเองหรือของคนอื่นพี่น้องที่รักเรากำเราจะขาดความชื่นชมยินดีนะคนในโลกนี้บอกว่าในโลกเนี่ยมันก็มีทั้งบวกทั้งลบ นะแล้วก็รู้สึกภูมิใจว่าตัวเองคิดรอบด้านนะคะแต่ความคิดลบทำให้เราขาดความชื่นชมยินดีนะพี่น้องเคยคิดไหมว่าทำไมพระเจ้าสอนให้เราคิดบวก นะมันมีอยู่สามเหตุเหตุผลที่ที่เป็นหมวดใหญ่ๆนะคะอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะหนึ่งความคิดบวกมันจะนำสู่ความยินดีมาสู่คนที่คิดนั้น นะคะคนที่คิดบวกเนี่ย นะถึงนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยเราความชื่นชมยินดีจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราคิดบวกสิ่งที่สองความคิดบวกมันจะทำให้คนมีพลังมีกำลังต่อสู้กับชีวิต พี่น้องความคิดมันอยู่ในสมองของเรามันจะไม่ได้ออกออกไปไหนแค่เราคิดบวกเนี่ยเออวันนี้เราขอบคุณพระเจ้า วันนี้เป็นวันดีถึงต่อให้พี่น้องบางทีรู้สึกตื่นขึ้นมาเออมึนๆนิดหน่อยโอ้ยขอบคุณพระเจ้าที่นะเรา ยังมีความรู้สึกนะเรายังเอ่อร่างกายของเราส่วนอื่นๆก็ยังโอเคอยู่ยังใช้การได้ดีอยู่แค่มึนๆเล็กน้อยก็เราเราจะได้พึ่งพาพระเจ้าแล้วเราก็จะได้มีประสบการณ์ พระเจ้าทรงช่วยเรานะให้หายจากอาการมึนอาจจะงง นะหรือพระเจ้าอาจจะเป็นสัญญาณบอกกับเราว่าเนี่ยนะเราพักผ่อนน้อยเกินไปต้องปรับชีวิตนิดหน่อยนะนะหรือพระเจ้าจะสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างก็ก็ได้เราเราเมื่อเราคิดบวกเราหาเราหาพระพรที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราเราเจอว่ามันเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคสิ่งที่สามนะสิ่งที่สามที่ เมื่อเราคิดบวกนะความคิดบวกจะทำให้เรามีประสบการณ์ ได้เห็นสิ่งอัศจรรย์จากพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญาว่า จงเชื่อแล้วท่านจะได้รับท่านก็จะได้รับใช่ไหมเพราะเมื่อเราคิดบวกแปลว่าเรากำลังมีความเชื่อ นะจริงๆแล้วพี่น้องที่รัก ความเชื่อก็มี มีสองทางถ้าเราเชื่อแบบคนไม่มีพระเจ้าก็เราจะเชื่อลบนะเราก็จะเชื่อว่าวันนี้เราตายแน่นะเราเจอปัญหาเราทำงานไม่เสร็จเราเชื่อเลยว่าเราตายแน่นะพี่น้องที่รักนั่นคืออ่ามันมันเป็นก็เรียกอะไรอ่ะอ่าความคิดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าตายแน่เนี่ยไม่ได้มาจากพระเจ้าพี่น้องที่รักนะเพราะฉะนั้นอ่าถ้าถ้าเราไม่เคยคิดบวกมาก่อนหรือคิดน้อยคือนานๆจะคิดบวกเขาสักทีส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมาจะคิดลบตลอดเลยนะบางคนเป็นคนคิดลบขวางโลกทุกวันนะถ้าเราเป็นคนนั้นนะที่ไม่ค่อยจะคิดบวกกับเขานะให้เรา มาฝึกฝนด้วยกันนะด้วยการเปลี่ยนความคิดของเราแล้วเราจะพบว่าชีวิตจะมีอะไรอีกเยอะที่น่าท้าทายนะจากฟิลิปปีที่เราอ่านไปบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงเก้านะ keyword หรือคำสำคัญ นะก็คือให้เราตัดสินใจชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา คำว่าชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า keyword คำนี้คือให้ตัดสินใจ จงใช่ไหมจงชื่นชมยินดี ในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้บอกว่า ถ้าเจ้าชื่นชมยินดีในองค์ พระผู้เป็นเจ้าแต่พระคัมภีร์บอกว่าจงจงแปลว่าเป็นคำสั่ง จงเมื่อเป็นคำสั่งคือการต้องตัดสินใจ ตัดสินใจชื่นชมยินดีพี่น้องที่รัก คงเป็นไปไม่ได้ที่คนเรา มันจะชีวิตมันจะราบเรียบมีแต่ความสุข การตัดสินการการชื่นชมยินดีไม่เคยได้ตัดสินใจเลยคือมันชื่นชมยินดีเองเพราะมันเจอสิ่งดีๆเราเลยไม่ต้องตัดสินใจใช่ไหมพี่น้องเวลา ลูกมาบอกว่าคุณแม่ผม สอบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของมหาลัยเนี่ยพี่น้องไม่ต้องเราต้องตัดสินใจยินดีกับลูกเราต้องตัดสินใจเราต้องเราต้องต่อสู้กับอารมณ์นี้ตัดสินใจชื่นชมยินดีพี่น้องไม่ต้องตัดสินใจเลยแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันมาแบบเรียกว่าอัตโนมัติเลยค่ะแต่อีที่บอกว่าตัดจงชื่นชมยินดีเนี่ยของพระเจ้าแปลว่ามันจะมีบางเหตุการณ์หรือมีบางเรื่อง ที่ ที่จะจะต้องใช้คำว่าตัดสินใจ ชื่นชมยินดีเช่นโอ้ขับรถออกไปรถยางแตกนะคะ เราต้องขอบคุณพระเจ้าชื่นชมยินดี นะคะแล้วก็ไม่รู้สึกหงุดหงิดกับมัน นะไม่รู้สึกเครียดกังวลอ่ะนะยางแตกก็ขอบคุณพระเจ้าที่รถไม่คว่ำขอบคุณพระเจ้าที่เดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยให้ให้เราหาไอ้ที่จัดการแก้ไขได้เจอนะเจอร้านเจอโน่นเจอนี่เจอคนมาช่วยเหลือไม่ได้ละค่ะเราณณจุดของการตัดสินใจนั่นแหละนะแสดงว่าตรงตรงจุดนั้นเรื่องนั้นเวลานั้นอ่าเกิดปัญหาหรือเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นละนะคะเพราะฉะนั้นจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการตัดสินใจของเราทุกเวลา ทุกเวลาเป็นส่วนของการฝึกฝน ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีนะคะ และก็พระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถอะย้ำคือ มันสำคัญมันเน้นๆจงให้จิตใจอ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงประจักษ์แก่คนทั้งปวงก็คือเพื่อให้มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นพี่น้องเมื่อกี้ข้าพเจ้าบอกไปสามข้อที่มันเป็นประโยชน์คือตัวของคนคิดเนี่ยชื่นชมยินดีคิดบวกเนี่ย จะจะนำนำความยินดีมาสู่คนคิดใช่ไหมคะนะแล้วก็จะทำให้มีพลังต่อสู้ชีวิตนะแล้วก็จะทำให้มีประสบการณ์ในการอัศจรรย์อันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเรา แต่พระคัมภีร์ไม่ได้จบลงตรงพระพรไม่ได้จบลงตรงตัวเราคนเดียวนะเพราะพระคัมภีร์พูดต่อว่าให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านความชื่นชมยินดีมันจะมีความอ่อนสุภาพอยู่ในอยู่ในความชื่นชมยินดีด้วยประจักษ์แก่คนทั้งปวงแปลว่ามัน เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคนทั้งปวงก่อนที่คนเราจะสื่อสิ่งใดออกจากใจสิ่งที่อยู่ในใจให้คนอื่นได้เห็นหรือได้สัมผัสเนี่ยพี่น้องที่รักคะนะเขาจะได้สัมผัสได้ประจักษ์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องของการฝึกฝน คนเรามีความชื่นชมยินดีในจิตใจมันก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองใช่ไหมคะแต่ทำให้ประจักษ์ต่อคนอื่นมันเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมต่อสังคมต่อองค์กรที่เราอยู่ต่อครอบครัวของเราพี่น้องรักครอบครัวไหนที่คุณพ่อเป็นคนอารมณ์ดีคุณแม่เป็นคนอารมณ์ดีตื่นเช้ามาเนี่ยพี่น้องที่รักคะพระพรก็จะเกิดขึ้นกับลูกลูกลูกหลานๆหรือคนในครัวเรือนอย่างแน่นอนใช่ไหมคะแสดงว่าการความชื่นชมยินดีเนี่ยมันต้องเป็นพรเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นแต่มันต้องชื่นชมยินดีจนเป็นที่ประจักษ์ มีหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วยชีวิตด้วยหน้าตาด้วยการกระทำของเรานะซึ่งมันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะมันเป็นเรื่องต้องฝึกฝนเพราะอย่างที่ข้าพเจ้าบอกว่าว่ามันบางครั้งคำว่าต้องเจอคำว่าจงเนี่ยแปลว่าไม่ธรรมดาแหละใช่ไหมคะนะต้องตัดสินใจแล้วใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องต้องฝึกฝนมันเป็นเรื่องที่ต้องสัตย์ซื่อเป็นเรื่องต้องขยันขันแข็งนะแสดงผลออกมาเป็นพฤติกรรมไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวสองครั้งแล้วก็จบแต่มันต้องทำเป็นวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตประจักษ์แก่คนทั้งปวงเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่คนเดียวคนทั้งปวงสัมผัสได้นะคนทั้งปวงสัมผัสได้สิ่งที่เปาโลบอกถึงเคล็ดลับกับเหตุผลของอ่าการทำสิ่งนั้นได้คืออะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว พี่น้องรักพระคัมภีร์พูดคำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว นะนี่คือกุญแจหรือเมนหลักของการที่จะทำให้เราชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ใกล้ นะ เราคิดว่าพระเจ้าอยู่ใกล้เราไหม นะใครที่จะสามารถคิดได้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ นะใครกันที่จะมั่นใจได้ว่าตัวเราเองอยู่ในที่ที่ประทับหรือพลับพลาของพระเจ้า จนทำให้เกิดความมั่นใจ สดุดีบทที่สิบห้า ได้บอกหนทางนะ ที่ ชีวิตจะสัมผัส พระเจ้าและดำเนินชีวิต ได้อยู่ใกล้องค์พระผู้เป็นเจ้านะ นะอยู่เคล็ดลับอยู่ในสดุดีบทที่ สดุดีบทที่สิบห้าใช่ไหมคะพี่น้องที่รักสดุดีบทที่สิบห้าบอกไว้ว่ายังไงฮะบอกไว้ว่า ถ้าแต่พระเจ้าผู้ใดจะอาศัยอยู่ในพระพาของพระองค์ผู้ใดจะอยู่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์คือผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างหาที่ติมิได้ และปฏิบัติให้ถูกต้องตามครองธรรมและพูดความจริงจากจิตใจของตน ผู้ซึ่งไม่ใช้ลิ้นของตนในการนินทาว่าร้าย ไม่กระทำชั่วต่อเพื่อนบ้านและไม่ด่าเพื่อนบ้านของตน พี่น้องรักในสายตาของเขาคนถ่อยเป็นคนที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเขาให้เกียรติแก่ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ถึงสาบานแล้ว และต้องเสียประโยชน์เขาก็ไม่กลับคำเขาเป็นผู้ที่ มิได้ให้คนอื่นกู้เงินโดยคิดดอกเบี้ยและไม่ยอมรับสินบนต่อ ไปต่อสู้ผู้ไร้ความผิด พี่น้องคนแบบนี้เนี่ยคือคนที่จะได้ ใกล้ชิดและก็ได้สัมผัสพระเจ้า นะจะ มีชีวิตที่ใกล้ชิดพระองค์นี่คือคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างดี คิดถึงพระองค์ใคร่ครวญถึงพระองค์รักพระองค์แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ด้วยการพูดคุยสนทนาด้วยการเรียนรู้จักที่จะฟังฟังพระเจ้าฟังแล้วแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตและรู้จักที่จะฟังกันและกันรู้จักที่จะเสียสละให้กันและกันในในท่ามกลางพี่น้องนะคะรู้จักที่จะลงทุนลงแรงเพื่อกันและกันตอบสนองกันและกันนะเห็นความดีของกันไม่ใช่เห็นแต่ ข้อลบข้อที่เป็นจุดเสียจุดบอดและขมขื่นใจแต่เขามองเห็นความดีของกันพึ่งพากันอยู่ด้วยกันใกล้ชิดเห็นคุณค่ากันไม่มองดูว่าผู้ใดต่ำต้อยหรือไม่ไม่รู้สึกว่าเออไม่มีคนนี้เราก็ไม่ตายนะอ่าอยากเออแล้วก็ พัฒนาความผูกพัน ความรักต่อกัน นะ พี่น้องที่รัก และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือพัฒนา ความสนิทสนมในพระเจ้า ให้มากทุกๆวันดูง่ายๆการพัฒนาว่าเราบอกเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้ายังไงดีก็ดูจากการที่พี่น้องพัฒนาความสัมพันธ์กับมนุษย์แล้วเปรียบเทียบเรียนรู้ที่จะพัฒนา ความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นแต่เราต้องใช้ความเชื่อในการที่จะรู้จักพระเจ้าให้ลึกซึ้งยิ่งกว่าความสัมพันธ์ใดๆเพราะความสัมพันธ์ในพระเจ้ามีฤทธิ์เดชมีพระวิญญาณช่วยพี่น้องที่รักพระเจ้ารู้ว่าคนที่ให้พระเจ้าตรัสด้วยทุกวันคือคนที่ต้องตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าตรัสถ้าพระเจ้าตรัสด้วยวันนี้ไม่ตอบสนองตรัสด้วยพรุ่งนี้ไม่ตอบสนองตรัสด้วยวันลืนไม่ตอบสนองพระเจ้าสักเรื่องนะพระเจ้าก็คงจะหยุดตรัสถึงต่อให้พระเจ้าตรัสเราก็จะไม่ได้ยิน ใช่ไหมคะนะพระเจ้าทรงอยู่ใกล้มนุษย์แล้วขณะนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะเปาโลเข้าใจความจริงนี้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้เราแล้วพี่น้องรักไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ มนุษย์ จะไปดวงดาวดาวอังคารกันโอ้กว่าจะได้ไปดาวอังคารพี่น้องพัฒนาอะไรกันเยอะมากนะกว่าจะเอ่อดวงเอ่อคนแรกที่ลงลงลงไปที่ดวงจันทร์ใช่ไหมอพอลโลใช่ไหมคะอ่านีลอาร์มสตรองก้าวลงไปคนแรกไม่ใช่ง่ายเลยที่ที่มนุษย์จะไปถึงดาวอังคารนะแต่พี่น้องที่รักการที่ให้องค์พระผู้เป็นเจ้ามาอยู่ใกล้เรามันยากยิ่งกว่ามนุษย์ไปดาวอังคาร นะคะเพราะว่าการที่มนุษย์ไปดาวอังคารนั้นนะมนุษย์สามารถมีศักยภาพ มีความสามารถที่จะคิดค้นจะลงจรวดโน่นนี่นั่น ไปดาวอังคารได้นะคะแต่การที่มนุษย์จะให้พระเจ้าเสด็จลงมา อยู่ในใกล้เราในชีวิตของเราพี่น้องที่รักไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้ นะคะเพราะว่าสิ่งนี้มีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ทรงกระทำ คือพระองค์ได้ถ่อมพระองค์ลง นะมาจากฟ้าสวรรค์ มาเยี่ยมเรา นะ ไม่ใช่ความสามารถของมนุษย์แม้แต่น้อย แต่เป็นของประทานจากสวรรค์เป็นพระเมตตาของพระเจ้าเป็นฤทธานุภาพของพระองค์ที่ทรงโปรดประทานให้มนุษย์เมื่อ เมื่อเราได้ ได้ล้มลงในบาป พระเจ้าได้เสด็จลงมานะช่วยเหลือเราก่อนมนุษย์จะทำบาปพระเจ้าก็เสด็จลงมาที่สวนเอเดนด้วยความรักเมตตาอันนั้นก็เป็นพระคุณแต่เมื่อมนุษย์ได้ทำบาปไม่ ไม่มีโอกาสเสด็จลงมาแบบเหมือนตอนเสด็จลงมาหาอาดัมเอวาได้เพราะบาปกลางกั้น พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงเกลียดบาปดังนั้นเมื่อบาปมันกลางกั้นพระเจ้าก็ลงมาจัดการกำแพงบาปออกจากชีวิตของเราด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์และด้วยโลหิตที่ไหลลงอาบชีวิตของเราเพื่อช่วยกู้เราทั้งหลายทุกคนพี่น้องที่รัก เป็นเช่นนี้แล้วพระเจ้ามาอยู่ใกล้เราขนาดนี้แล้ว พระเจ้าพระเมตตาเราขนาดนี้แล้วนะท่านทำไมจะไม่ชื่นชมยินดีวันนี้จงตัดสินใจชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดอย่าแค่ชื่นชมยินดีแค่ผิวผิวเผินเผินว่าดีใจที่ได้สตังค์ดีใจที่พบความสำเร็จโน่นนี่นั่นดีใจที่โอ้แบบมีความสุขสบายแต่พี่น้องจงดีใจสุดๆในชีวิตของเราที่เราได้ คืนดีกับพระเจ้าเราได้มีพระเจ้าซึ่งเป็นพ่อของเราพระผู้สร้างของเราพระบิดานิรันดร์ของเรา องค์สันติราชของเราองค์ผู้ทรงคุ้มครององค์ผู้ปกป้องเราอยู่กับเราใกล้เราเวลานี้แล้วเพราะฉะนั้นจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเถิด นะคะเราเริ่มใจกันอธิษฐานพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับเช้านี้ขอทรงอวยพรพี่น้องที่รักทุกคนที่จะได้รับกำลังรับสันติสุขและความยินดีในพระเจ้า เข้าไว้ในชีวิตเพราะ รู้ความจริงแล้วว่า พระเจ้าทรงอยู่ใกล้เราพระองค์ทรงอยู่ใกล้เราไม่ใช่ด้วยความสามารถที่ที่เรามีแต่เพราะพระองค์ทรงพระเมตตาพระเมตตาของพระเจ้าไม่เคยสิ้นสุดไปจากชีวิตของเราโอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้การอัศจรรย์แห่งรักของพระเจ้านี้ทำให้ชีวิตของเราพบการอัศจรรย์ในพระคุณของพระเจ้าทุกๆวันเราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอฝากพี่น้องทุกท่านไว้ในความรัก ของพระองค์และอยู่ในความรักของพระองค์ตลอดไปจะไม่มีใครเดินออกนอกเส้นทางแห่งพระคุณความรักของพระเจ้าจนกว่าเราทั้งหลายทุกคนจะได้อยู่รวมกันอีกครั้งหนึ่งในแผ่นดินของพระบิดาในฟ้าสวรรค์โดยไม่มีอุปสรรคใดกางกั้นและไม่มีสิ่งใดขวางกั้นความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อกันและกันอีกพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักกันนะคะ